พี่น้อง หมู่เจ้าเห็นฮอยคือข่อยบ่ เบิ่งเด้อ ข่อยสิพาไปเบิ่งว่ามันลงไส ข่อยขี่รถเข้าโคกมา ลัดมาทางป่า นี่ทางลง มานี่ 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 เนี่ย ลงไปตรงนี้ หมู่เจ้าสงสัยคือข่อยอยู่บ่ ฮอยบักใหญ่เลยเด้